กราบสบายดีจ้า สวัสดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันยามแลงๆอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้อะโวคาโดมาค่ะ นี่หน่วยใหญ่ๆเลยนะคะ ฝนกำลังสิตกพี่น้องฮึมพำฮึมพำอยู่ อะโวคาโดหน่วยใหญ่ๆยาวๆค่ะบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์อีหยังลืมถามเพิ่นเนาะ <laughs> กินกับนมข้น เดี๋ยวเราต้องผ่าก่อนเนาะ แหกใส่มีดแหกเลยพี่น้องมันจะงามๆนะคะ เสียงฟ้าก็ฮ้องดังฮึมพำฮึมพำอยู่ แหกจังซี่วะ เดี๋ยวเด้อ อ่า มันสิงามให้เราบ่ล่ะฮึ นี่ แซ่บๆนำกันพี่น้อง พันธุ์อิหยัง บ่แม่นพันธุ์ศูนย์สามสี่บ่ บ่รู้บ่ได้ถามเพิ่นนะคะ นี่ งามๆเลยค่ะ อุ๊ย อืม ต้องใช้มีดแหลมๆ แหกลงไปให้เลิกๆถึงเนื้อมันเลยเนาะ เหลืออยู่ก้นมัน จั่งใดล่ะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวลองชิมมันก่อน อืม เป็นมันๆจืดๆเนาะ หอม หอมมัน เดี๋ยวลองใส่ของแซ่บลงไปกัน อืม อืม หวานมันแซ่บค่ะ อืม ฉ่ำๆ อืม หอนเผ็ดมาแล้ว อือหือ บ่ออก อืม เอาแล้ว เป็นเบ้าเลยค่ะ ใส่นมลงไปให้น้อง ฉ่ำๆจ้า ฉ่ำๆ หวานมันเข้มข้น ได้การพี่น้อง อือหือ ติดมือ แหกคือเก่าพี่น้อง อืม กลิ่นหอมอ่อนๆคือกินแต่มันกะสิ มันจืด ใส่นม ออกหวาน มัน แซ่บค่ะ
อย่าไปเปิดโฆษณาสรรพคุณนะ
<laughs> หน่วยที่สองตามมาติดๆจ้า
อีห่ามึง ห่วยกูเลย
<laughs> ฉันจะจงไว้ให้เธอกินหน่วยหนึ่งนะ
ก็จงไว้ให้กูลูกครึ่งสิ
เพราะเออเออไว้ลูกครึ่งก็ไว้ลูกครึ่ง
เสียกูอะไรนะ
หน่วยมันมันใหญ่มันยาวแล้วค่ะพี่น้องกินลูกนึงก็อยากอิ่มแล้วเนาะ
เออ เราอยากสั้นนะ ต้องจงไว้ให้กู
นี่ค่ะ ปอกงามๆเลยค่ะ
ไม่ให้กู
งามพี่น้องเนื้อมัน อื้อหือ นมข้นเฮียลงนี้นะคะ ราดนมข้นลงไปเลย อืมพี่น้อง อื้อหือ สุดๆค่ะ อื้อหือฟ้าเหลี่ยม อื้อหือ ผ้าเหลี่ยมพี่น้อง รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมีไปดู เออมีรู้แล้ว เออมีรู้แล้ว อืม เก็บนมกันพี่น้องนมเฮีย
แห้งมากเลยแห้งมากเลย
อื้อหือ พาเหลี่ยมพาเงาะพี่น้อง อืม อืม อือหือ
เออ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 เงียบๆลูก
อร่อยแบบเลียนิ้วกันเลยทีเดียว <laughs> แซ่บพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อค่ะ หม่อมน้อย Channel จ้า สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ